ฝากขาย ID นะฮะอันนี้เป็นระบบ Android เนาะแล้วก็มีเพชรติดอยู่ที่ 100 เอาล่ะเดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะครับว่า ID นี้เป็นยังไงบ้าง โดยเบื้องต้นมีทั้งหมด 2 EX ส่วนราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะฮะโอเคมันมีอะไรบ้างนะอย่างแรกเลยดูที่เลเวลอยู่ที่ 57 แต่ว่าในส่วนของ boost เนี่ยอยู่ที่ 40 หมายความว่าตัว 2 ดาวน่าจะเต็มพิกัดนะฮะแล้วก็ 3 ดาวทำมาบ้างนิดหน่อยเนาะอันดับต่อมาจะได้ดูของเหรียญก่อนเลยเนาะอันนี้อยากให้ดูที่เหรียญมากนะครับเพราะว่า เหรียญเก่าๆมีให้เล่นฮะมีให้เล่นเนาะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ เห็นปะ อันนี้คือของปีนี้นะเดี๋ยวผมจะไล่จากอันดับปีเนาะเนี่ยของปีนี้มีนะครับบาล็อกอะไรนะเซตบาโทสายโล่ย่น skill 2มีแน่นอน เลดล็อกมีแน่นอนนะครับแล้วก็อันดับต่อมาคือสมูทตี้อันนี้คือตอนต้นปีนะอันนี้ตอนต้นปีนะเห็นว่ามีโซโซมีอะไรเงี้ยอันนี้เริ่มของปีที่แล้วละ เริ่มไปปีที่แล้วแล้วนะ ไปตามนี้ไปตามนี้ ต้องเอาเหรียญให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าเหรียญทัน ID ผมอะประมาณเหรียญพอๆกันเนาะพอๆกับ ID ของผมเลยเห็นปะ ทำ3 NL ได้นะครับทำได้นะครับ ต่อไปก็อตอุซอฟเนาะ แล้วก็มีอีกเป็นอามิคิงเห็นป่ะคิงอีเวนต์อุนติอีเวนต์แบ็กมาเรียซาสกิเพจวัน ครับ ตามนี้เลยตามนี้เลยเนาะ แล้วมีหนักกว่านั้นด้วยนะเริ่มเก่ากว่า ID ผมแล้วนะ อันนี้ไปอีก นี่เห็นป่ะแดมันเต้เห็นป่ะนี่มาละ เนี่ยช่วงนี้ก็มีนะครับ ไปอีกมีอีกเห็นป่ะ วิสต้าครับ <laughs> เก่ากว่า ID ผมแน่นอนนะแล้วก็มีอีโซด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้แต่คงไม่น่ามีใครเล่นเนาะแต่เก่ากว่าใช่แต่ไม่ได้หมายความว่าจะได้เอามาเล่นนะเพราะว่าไม่น่ามีใครเล่นละสำหรับเหรียญพวกนี้ก็จบเป็นประมาณนี้เนาะมีเปซันจิมีอย่างเงี้ยเห็นปะ มีบาล็อกเวิร์กด้วยนะครับ เอาให้ดูก่อน อันดับต่อมานะครับ EX อย่างที่บอกนะครับมี2 EX ก็คือแชงกับโรเจอร์ แล้วก็อาคานะครับเอ้ย4ดิเอาเจ้าของ ID บอก2โอเคเอาใหม่เดี๋ยวผมขอนับก่อนแม่ใหญ่1นะแชง2อาคา3โรเจอร์4โอเค4ตัว4ตัวนะครับแล้วก็ซับมีเศษทองอีก200นะเมื่อกี้เอาไว้ยัดตัวละครเนาะ เดี๋ยวขอดูปาร์ตี้แป๊บหนึ่ง ทำไม2สีหมดเลยวะเนี่ย2สีหมดเลยวะ โอเคงั้นผมขออันนึงแล้วกันนะเพื่อที่ว่าจะเอาให้ดูซับนะครับว่าประมาณเท่าไหร่นะ สีเขียว157นะครับสีน้ำเงินสีน้ำเงิน โป๊ะเข้าไป คือทำ160ได้ ตอบเลยว่าทำได้ อันเนี้ยทำ160ได้ แต่แค่ยังไม่ได้อัพ boost เห็นปะ โอเค ถ้าสีแดงก็ประมาณ160คือทุกสีอะทำ160ได้เลย ทำได้ทุกสีเลย ได้หมดได้หมดได้หมด ชัดเจนเห็นปะทำได้160ทุกสี หมดเลยทุกอันที่เหลือแค่เอาทรัพยากรไปอัพ นะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยถึง ID นี้ว่าเหมาะกับใครก่อน ID นี้เหมาะกับใครใช่ไหมคือผมตอบเลยว่าเจ้าของ ID น่าจะเล่นพลาดตอนที่ ตู้อีเวนต์เอ้ยตู้บัตรดำมากี่ตู้คือกูเปิดหมดโดยที่แบบไม่มีการันตี อันนี้คือเล่นแบบไม่ได้วางแผนจะเป็นประมาณนี้นะครับ เฮ้ย5ป่าวะ แม่ใหญ่ 5EX 5EX นะ แม่ใหญ่ไคโดโร่นะครับแชงค์แล้วก็อาคาแล้วก็โรเจอร์เนาะทั้งหมดมี 5EX นะครับ เรียกง่ายๆว่าอย่างที่ผมบอกแหละไม่ได้แบบ สุ่มดวงอ่ะเรียกง่ายๆ คือการสุ่มดวงนะครับ ถามว่า ID นี้เหมาะกับใครคือเหมาะที่ ยังไงดีวะ เป็น ID กลางๆแล้วกัน เออ เรียกเงี้ย เป็น ID ระดับกลางเนาะ เพราะตัวเพชรแพงเนี่ยหลักๆ มีแค่แชงกับไคโดโร่อันนี้2,500เนาะ อันเนี้ย3,000 อันนี้1,000 อันนี้1,800อันนี้1,500มันแบบ คือมันกลางๆหมดเลยอะ ข้อดีข้อเดียวที่ให้ได้สำหรับ ID นี้ ข้อดีข้อเดียวเลยนะ เล่นมาสักพักพอสมควร โดยที่ 1 มีเหรียญเก่าแบบ ID ที่ผมมี 2 Overboost อันนี้คือข้อดีของ ID นี้ขั้นต่ำคือคุณจะประหยัดเวลาน่าจะสัก 6 เดือนอ่ะ เออ แบบประหยัดเรื่องเงินนะประมาณเนี้ย3-6 เดือน คุณจะประหยัดไปเลย เพราะว่ามันได้ในเศษของตัวละครพวกนี้มาแล้วไง งั้นหมายความว่าตัวละคร ID เนี้ยทันตู้ 10 ด้วย แต่ประเด็นคือ ทันเนี่ยไม่ว่า เปิดไหม <laughs> ทันน่ะไม่ติดนะ ติดที่เปิดหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งว่าเปิดหรือเปล่านะ ดูตัวพวกรอพวกนี้ชัดเลย เดี๋ยวเราพาไปดูเศษ อันนี้อัพรอแล้วด้วยนะ อัพแล้วด้วย มีอีก โอเค แปลว่าทัน แต่อาจจะไม่ค่อยได้เล่นมากนักสักเท่าไหร่ มันเป็น ID แบบกลางๆอ่ะแบบ สุดก็ไม่สุดจะต่ำก็ไม่ต่ำอ่ะ คือมันกลางๆเลยอ่ะ มันกลางที่สุดอะเนาะ ส่วนมูลค่าอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ เนี่ยเศษ overboost ก็ทัน แต่น่าจะเปิดไม่หมดด้วย ผมถึงบอกกันว่ามันเป็น ID กลางกลางอ่ะ กลางๆเลยอ่ะ ID ฟรีที่กลางๆมายาวเลยอ่ะ เล่นประมาณนี้แต่ถามว่าถ้าได้ไปแล้ว ดองเพชรตอนนี้ต้นปีน่าจะได้อยู่ 2,000 เพชรแล้วไปรีใหม่อ่ะได้ไหมได้ ก็ไปต่อได้ก็ไม่มีอะไรสำหรับราคา 3,000 นะ ถามว่าขาดทุนไหมอ่ะซื้อไปก็คงไม่อ่ะทำ overboost ต่อ 100 ก็ มันไปต่อได้อ่ะ เรียกว่าเป็น ID ไปต่อได้แต่แบบกลางๆนะ ที่มันโอ้โหแต้ม 200,000 แต้ม 200,000 พวกมึง 200,000 นะคิดดูแล้วกัน เออ อย่างที่ผมว่าแหละ มันกลางๆอะแบบไม่ได้แลกไม่ได้อะไรเลยเล่นแบบเล่นเหมือนไม่เล่นอ่ะเออเป็นประมาณนี้แล้วกันที่เหลือก็ลองไปคำนวณดูว่าอยากได้หรือเปล่า ID ประมาณแบบ กลางๆอ่ะเออมันกลางๆอ่ะไม่รู้จะตอบยังไงวะมันเป็น ID กลางแล้วกันนะ